SBK คืออะไร ทำไมคนถึงชอบวิธีการ SBK นัก วันนี้มาทำความรู้จักกับ SBK กันนะคะ สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก ดรตุลยา Community ค่ะ SBK เป็นการทำเลสิกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ประกอบด้วยขั้นตอน สอง ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกคือการเปิดชั้นกระจกตาด้านบนนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ไมครอนนะคะ เปิดชั้นกระจกตาโดยการใช้ใบมีดที่มีชื่อว่า SBK ใบมีดที่มีชื่อว่า SBK นี้จะตัดผ่านชั้นสับเบาแมน นี่เป็นที่มาของชื่อ SBK ค่ะ หลังจากที่เปิดชั้นกระจกตาด้านบนแล้วนะคะ ก็จะเจียระไนผิวกระจกตาหลังเปิดที่เปิดเหมือนเปิดหนังสือหรือเปิดเหมือนบานหน้าต่างนี้ เจียระไนด้วย Excimer Laser รักษาสายตาสั้นยาวเอียงได้เลยนะคะ โดยการที่การเจียระไนนี้จะไปปรับความโค้งของกระจกตาค่ะ ถ้าสายตาสั้นความโค้งก็จะแบนลง ถ้าสายตายาวความโค้งก็จะโก่งขึ้นนะคะ ทำให้จุดโฟกัสนั้นตกที่จุดรับภาพพอดี หลังจากที่เราเจียระไนเสร็จเรียบร้อย เราก็จะปิดฝากลับ แล้วก็รอให้แผลนั้นค่อยๆติดนะคะ เพราะฉะนั้นคืนแรกหลังทำ SBK อย่าลืมนอนมากๆหลังจากหมดฤทธิ์ยาชาแล้วอาจจะมีน้ำตาไหลเยอะหรือมีความระคายเคืองได้ น้ำตาไหลที่ออกมาเราจะไม่เปิดเข้าไปเช็ดนะคะ เช็ดนอกที่ครอบตาที่เราติดไว้ การใช้ที่ครอบตานั้นจำเป็นมาก การเราเผลอขยี้ตาในการรักษาสายตา เจ็ด วันแรก เราจะต้องใช้ที่ครอบตาตอนนอนเสมอนะคะ เมื่อมาเปิดตาส่วนใหญ่แล้ว SBK จะค่อนข้างเห็นชัดเจนทีเดียวเลยในวันแรกสำหรับการดูแลตัวเองจาก หนึ่ง วันถึง เจ็ด วันก็คือหยอดยาแก้อักเสบวันละ สี่ ครั้ง แล้วก็ขยันหยอดน้ำตาเทียมทุก หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่า หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยผ่านไปด้วยดีไม่มีการติดเชื้อแล้ว เราก็จะล้างหน้าได้ เราก็จะสระผมได้ ราดน้ำผ่านศีรษะได้เลยนะคะ รวมทั้งการแต่งตาหรือทามาสคาร่าได้หลัง เจ็ด วันด้วยนะคะ หลัง เจ็ด วันจนถึง หนึ่ง เดือนข้อห้ามจะอยู่ที่ห้ามว่ายน้ำเท่านั้นนะคะ นี่คือเรื่องง่ายๆที่จะดูแลตัวเองหลัง SBK ทีนี้ในแง่ของความนิ่งของการมองเห็นน่ะก็จะนิ่งที่ หนึ่ง เดือน และจะนิ่งไปเรื่อยๆจนถึง สาม เดือน กรณีคนสายตาสั้นมากหรือเอียงมากที่จำเป็นต้องโรยเลเซอร์เพิ่ม เราจะทำพิธีการโรยเลเซอร์โดยยกแผลขึ้นมาได้เนี่ยนะคะ หลัง สาม เดือนเป็นต้นไป จึงจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ และนี่ก็คือเรื่องเล่าเกี่ยวกับการรักษาสายตาวิธี SBK ให้เรารู้จักว่ามันคืออะไรนะคะ รักษาสายตาได้อย่างไรบ้าง และการดูแลตัวเองทำอย่างไร จำเป็นต้องโรยเลเซอร์เมื่อไหร่นะคะ ก็เป็นการเล่า SBK โดยสังเขปให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะ หากสนใจเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตาต้องมาที่นี่เลยค่ะ ดอกเตอร์ตุลยา Community อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ไว้ ส่วนตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ